โอ้ยครับเรามาถึงตาที่2แล้วผมจะแต่งตัวแบบเทพๆไปเลยนะเนี่ยเทพของผมแล้วไอดีเนี้ย มีแค่เนี้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเชิญแป๊บนึง ไอดีนะครับเดี๋ยวผมจะแกล้งหลุด2ตาเหมือนเดิมนะดูดิว่าเพื่อนจะหัวร้อนหรือเปล่านะโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงตาที่2แล้วครับที่แต่งตัวเทพๆนะครับ เราจะแกล้งหลุด2ตาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะมาดูปฏิกิริยาเพื่อนนะครับเพื่อนชื่ออะไรนะ อะไรเนี่ยว่าอะไรอะกีตาร์เหรอเอ้ยเพื่อนชื่อกีตาร์นะ ผู้หญิงด้วยอ่ะดูดิผู้หญิงอย่าบ่นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยเพื่อน ไปไปไปถือปืนถือปืนถือปืนเดินถือปืนเดิน มาดิก็มาดิก็มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราพอเจอมันแล้วปุ๊บแล้วเราหยุดยิงอยู่เป็นกลุ่มเลยนะ <laughs> ดูเพื่อนเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิเพื่อนจะบ่นไหมวะ ผมอยากเพื่อนบ่นนะคลิปจะได้สนุกนะ เอาเลยเล่นเราเดินไปไหนนิวนี่ไง ยิงมันยิงมันนิวยิงมันหัวหนึ่ง เอาไอ้เหี้ยกูยิงมึงไว้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยย่อยับได้ไงเอาเพื่อนมาเหรอ เฮ้ยเพื่อนตายได้ไงวะ หน่อยโดนหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่ออกอ่ะเพื่อน <laughs> ไป เฮ้ยเดี๋ยวดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิทำอะไรวะ <laughs> ไอ้ยงดูเพื่อนดิ เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเราจอดตรงนี้ก่อน แล้วเราไปจอดตรงรถตู้เราไปจอดรถตู้แล้วก็โดดตรงนั้นเรียงเลย นี่แกล้งเพื่อนเอ๊ะอันนี้นี่บอทตรงอยู่นี้ เฮ้ยยืนตรงๆยืนตรง เฮ้ยเพื่อนเอาอ่ะเพื่อนเอา <laughs> ไอ้เพื่อนมาทำตามเลย โอ้ยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาโชว์ฝีมือละ มาครับลูกซองมาลูกซองมา เพื่อนไม่บ่นว่ะเพื่อนไม่บ่นว่ะ เพื่อนไม่บ่นนะครับ เหลือเพื่อนหลุดวะ เพื่อนออกไปแล้วมั้งน่ะ เฮ้ยอ๋อเพื่อนดีใจว่ะเพื่อนดีใจว่ะ แม่งเพื่อนทำตามว่ะ เดี๋ยวคุมเพื่อนนะเดี๋ยวคุมเพื่อนให้ เพื่อนเป็นไรเพื่อน ระวังครับระวังครับ เฮ้ยระวังเฮ้ยระวังเฮ้ย ดีมากดีมาก มาดิครับก็มาดิครับเออมาดิ ตอนนี้ผมว่าเพื่อนใจชื้นแล้วเออเพื่อนใจชื้นแล้วแหละ กีตาร์ใจชื้นแล้วแหละ เดี๋ยว ไหนเพื่อนอยู่ไหนเปิดไมค์คุยเพื่อนหน่อยละกัน สวัสดีครับกีตาร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกีตาร์ครับ สวัสดีครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ ฮัลโหลกีตาร์ครับ ไม่เป็นไร ระเบิดใครวะระเบิดมึงเหรอ มาเพื่อนมามาเพื่อนมาเพื่อนมา มันอยู่ไหนกันวะเฮ้ยไม่ไหวเลย เฮ้ยนู่นไงนู่นไงนิ้ว หลังเข้า หลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเพื่อน นี่ไงนี่ไง ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน ตายห้าอะไรเล่าตายห้าอะไรเล่า ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเพื่อนเพื่อนไหววะเพื่อนสองตัว เอ๊ะเอ๊ะได้ยินเสียงเข้าบ้านวะ ไหววะเพื่อน เจ็บเจ็บเจ็บ ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอ ไม่โดนไปยังวะ เอ้ยนิวระวังเออเอาเรื่องว่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมครับเนี่ย ขอโทษด้วยครับสองตาแรกผมใช้เน็ตวัดอะ แขนผมใช้เน็ตวัดอะครับ ขอโทษด้วยนะ
อะไรคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่คุยมันจะโพส
สวัสดีครับ ได้ยินผมไหมครับผมขอโทษด้วยนะผมใช้เน็ตวัดเล่นอะเออผมเป็นลูกศิษย์วัดอะครับ3 คนเลยเนี่ยลูกศิษย์วัดหมดเลยอะ ขอโทษด้วยครับ ผมสัญญาเอ้ยมาแล้วสัญญาว่าจะแบกสัญญาว่าจะแบกจะแบกจะแบก สัญญาว่าจะแบกนะครับ เอาไอ้เหี้ยเอาปืนอะไรยิงเขา ในบ้านเพียบเลยนิว หัวแตกไปดีน้องหัวแตกไปดีน้อง หัวแตกไปดีครับหัวแตกไปดีครับอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอีกตัวอยู่ไหนอ๋อ อยู่ไหนอะครับอยู่ไหนล่ะครับไม่ไหวละไม่ไหวละมาดิครับเฮ้ยเพื่อนบอกไม่ไหวละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยมันออกเสียชีวิตเลยว่ะ ตอนนี้ผมก็ตังเยอะแล้ว อะไรหรอจะชนะแล้วเหรอไม่ไหวเลย โอ้เดียเลยวะ โอเคเราต้องมาโชว์ A ดับหน่อยละ AW หน่อยละ ไม่ตึงนะเชิงไม่ตึงนะ เล่นแล้วเล่นระยะละกัน แต่งตัวก็โคตรเทพเล่นยังไก่ได้ไงเนี่ย เล่นระยะละกันครับจังหวะนี้ ฮะ มันอยู่บนเหรอ ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ใครแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย นี่ไง เฮ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวตึงตึงตึงไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหว ตึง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  เกือบตายเกือบตายครับเมื่อกี้เกือบตายนะ ใครปาระเบิดมาวะ ระวังนะระวังนะ ตึงเกินตึงเกิน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน150 150เปิดจุด150มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เอาเฮีย ตาย มีข้างบนไหมพวกนั้นมีข้างบนปะ มันอยู่ข้างล่างข้างบน ไหวไหมเพื่อนเอ้ยตรงนี้ไหลตัวไวนิว เฮ้ยมันมาว่ะมันดันว่ะ มันดันว่ะเพื่อนเพื่อนมันดันว่ะ มันมาที่กูแล้วนิว เฮ้ยไอวอลไม่ติดว่ะ นิวนิวนิวผู้หญิงเว้ย หัวแตกไปดิครับหัวแตกไปดิครับ อะไรหรอ ชนะไวจัง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม